สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับเหมยลี่นะคะ กันอีกเช่นเคยนะคะ เป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมทีเด็ดของวันนี้นะคะ เหมยลี่ขอไปสรุปผลประกอบการนะที่ให้ไว้เมื่อวานกันก่อนนะคะ มาเริ่มกับทางหน้า Facebook นะคะสำหรับคู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำสูงเต็มเกมนะคะ ในราคา สองจุดห้า ถึง สาม ไปนะคะ คู่นี้ก็จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ ก็สกอร์สูงไม่มานะคะ ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามทางหน้า Facebook ด้วยนะคะ ส่วนคู่ทางหน้า YouTube นะคะ ก็เหมือนกันเลยนะคะ คู่นี้ครึ่งแรกมีสกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะคะ ใครที่กดหนึ่งลูกไปก็ยกไปนะคะ ส่วนเต็มเกมก็จบเกมด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็สูงเต็มไม่มานะคะสำหรับคู่นี้นะ ขออภัยสำหรับคนที่ติดตามเหมยลี่เมื่อวานกันด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ให้บอลคัดบอลไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ ก็แนะนำนะคะ สวนได้ก็สวนกันไปนะจ๊ะทุกคน คู่ที่คิดว่าจะเป็นสกอร์สูงก็อ่าสกอร์สูงดันไม่มาเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนเรามาดูทีเด็ดวันนี้กันต่อดีกว่านะคะสำหรับทีเด็ดวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้นะเหมยลี่เอามาฝากในนี่เลยนะคะ ฟินแลนด์พรีเมียร์นะคะ คู่ระหว่างลาตินะคะ พบกับคูพีเอสนะคะ คู่นี้นะคะ เริ่มแข่งกันในเวลาสี่ทุ่มนะ เวลาบ้านเราเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลสถิติย้อนหลังกันต่อเลยนะ คู่นี้นะคะ พบกันนัดล่าสุดเมื่อวันที่ แปด เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่แล้วนะคะ ก็จบเกมไปด้วยสกอร์เสมอ สอง ประตูต่อ สอง นะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์อยู่ที่ สอง ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ ก็ ห้า นัดล่าสุดที่ทั้งสองทีมนะคะ พบกันนะคะ ครึ่งแรกมีสกอร์สูง ครึ่งแรกทุกนัดเลยนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ ก็ มี หนึ่ง นัดนะคะ ที่ไม่ใช่สกอร์สูงนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะ กับฟอร์มนะคะ ในการเล่นในบ้านนะ ของทางฝั่งเจ้าบ้านนะคะ ห้า นัดล่าสุดนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ สอง นัด ยังไม่มีเสมอนะคะ แล้วก็แพ้อยู่ที่ สาม นัดนะคะ ส่วนทางด้านสกอร์ครึ่งแรกก็มีเต็ม ห้า นัดหลังเลยนะคะ เราไปดูกับทางฝั่งผู้มาเยือนกันต่อนะคะสำหรับทางฝั่งผู้มาเยือนนะคะ คู่นี้นะคะ ห้า นัดล่าสุดในการแข่งนอกบ้านนะคะ ก็มีชนะอยู่ที่ สี่ นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกนะคะ ก็มีเต็ม ห้า นัดหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูราคาบอลกันต่อดีกว่านะคะสำหรับราคาบอลคู่นี้นะคะ เหมยลี่แนะนำนะคะ ครึ่งแรกในราคา หนึ่ง ลูกนะคะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะคะ รอให้บอลแข่งสัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ รอให้ราคาบอลไหลลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง นะคะ แล้วก็กดย้ำกันไปนะคะ ส่วนเต็มเกมนะคะ เหมยลี่แนะนำในราคา สองจุดห้า นะคะ ทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะ ชอบจัดขัดสวนเหมยลี่กันได้เลยนะคะ เหมยลี่เอามาให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละท่านได้เลยนะคะ ช่วงนี้เหมยลี่คัดบอลไม่ค่อยเข้าด้วยนะ ต้องขออภัยสำหรับคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากได้ทีเด็ดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เหมยลี่นะคะ ก็แอดไลน์น้องเหมยลี่เข้ามานะคะ พูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ เหมยลี่ทิ้งไลน์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะสำหรับวันนี้นะ เหมยลี่ก็จะต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ติดตามน้องเหมยลี่นะเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะเหมยลี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ